อยู่ครับ
สวัสดีครับ
ยิง
หลายคนถามว่า
เรียบร้อย
ผมต้องการสื่ออะไรกับคลิปนี้
อ่า
อันนี้คือเพื่อนผมครับข้างๆ เมื่อกี้ยิงเข้าใช่ไหมครับ
โดนยิง
วะ เพื่อนผมอาจจะดูหน้าเหมือนเสพอะไรมา <laughs> ไม่ไม่ครับ เขาเสพ
มัน
เสพมันไม่ใช่ มันหมู นี่คือที่มาของคำว่า เมามัน ดูหน้าเขาดิครับบ่งบอกถึงความมัน ใครโฟมล้างหน้ายี่ห้อไหนสนใจให้เพื่อนผมพรีเซนเตอร์บอกได้เลย โอ้โห
เมามัน
หน้ามันทำไงครับ
ปลุกมัน
แหมปลุกมัน
แล้วเผือกทำไงครับ
หากันไปครับ
จอยไหมจอยไหม
ชอยกันสองคน อะไรดี เริ่มไงดี
ต้องให้
วันนี้ต้องมีมีหัวเรื่องอยู่
หัวเรื่อง
ผมมอนด้วย
คนมอนแล้วเขาอยู่ไหนอะคนมอนแล้วเขาอยู่ไหน
อยู่นั่นไง
ตัน
ยากว่ะ
ก็อยู่นั่นไง อยู่หน้าคอมอะ
ทำอะไรทำอะไร
ตัดต่อนั่นไงไม่เห็นเหรอไอ้ไฟ
ทำอะไรทำอะไร
อย่าลืมครับติดตามชมหนังสั้นของเราได้นะครับผม
ชื่อเรื่องอะไรวะ
ชื่อเรื่องว่า
เบื้องหลังคือหนังขี้กา
ชื่อเรื่องอะไรดีวะ
เออยังไม่ตั้ง
ชื่อเรื่อง ช่วยคิดดีกว่า ชื่อเรื่อง
ให้ส่งให้ส่งผลโหวตให้ส่งผลโหวตเข้ามา
อะไรนะ ดิดิดบุก
ให้ส่งผลโหวตเข้ามา
มันคือยังลบ
อันนี้กล้องใคร
อันนั้นผมก็ขอจบการไร้สาระเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สอง
ตอนตอนนี้ตันคิดอะไรไม่ออกครับผม
อิ่มอยู่ตัน
อันนี้อันนี้ขึ้นไปชั้นเจ็ดอ้าวไอ้สัตว์ รอกันกับมือ